ชมคลิปพ่อเจเจตรินเป็นซานตี้แจกของขวัญให้เมียและลูกชายในวันคริสต์มาส ในเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมาและครอบครัวต่างจัดปาร์ตี้สังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน รวมไปถึงครอบครัววัฒนศิลป์ได้จัดงานปาร์ตี้วันคริสต์มาส งานนี้คุณแม่ยังแซบอย่างปิ่นเกตมณี และคุณพ่อเจเจตริน ได้ทำหน้าที่เป็นซานตี้แจกของขวัญให้กับลูกชายทั้ง 3 คน ทั้งเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทร ซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศน่ารักและอบอุ่นมาก เพราะทุกคนต่างซื้อของขวัญให้กัน แถมพ่อเจนั้นยังเปย์หนักมาก เรียกได้ว่าลูกๆกรี๊ดเพราะของขวัญจากคุณพ่อทั้งนั้น อย่างเช่น เจ้าขุนที่ได้กีตาร์สุดเท่เป็นของขวัญ เอาเป็นว่าบรรยากาศแห่งความสุขของทั้งครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เฮ้ย อันนี้หมุดให้แม่นะฮะ Merry Christmas Merry เอาแบบสีแดงเลย ใจ กาสีแดงเรียนเอ้ยน่ารักน่ารักโอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เป็นข้าวเป็นข้าวเป็นข้าว โอ้ อ่า เดี๋ยวโอเค
เป็นหมอนรองคอฮะแม่ฮะดูนะ
เฮ้ยแจ๋ว
ทำได้
เขามีรายได้แล้ว นายเป็นเพื่อนกับ MC Hammer เหรอ นายเป็นเพื่อน MC
อันนี้ลายเซ็นเขาจริงเหรอ
จริง อันนี้แหละ
เป็นทอง
โอ้เดว โอ้ปู ถุงเท้า
เสร็จแล้วครับ โอ้ ยังไม่จบ
ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย
นี่ตั้งใจรีวิว
ได้โทรศัพท์แล้ว
ใช้มันให้มันมีประโยชน์กับชีวิตของเรา
ได้ก่อน